ทำยังไงให้มีคนติดตามใน YouTube เยอะๆ ผมเอาข้อมูลงานวิจัยของมหาวิทยาลัยมหิดลมาวิเคราะห์ให้ฟังกันครับ อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด สวัสดีครับ ผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ในบทนี้นะครับผมก็จะมาพูดถึงวิธีการนะในการทำยังไงที่จะทำให้ช่องของเรามีคนติดตามเยอะๆครับ โดยผมจะขออ้างอิงจากงานวิจัยของคณะวิทยาการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลครับที่เพิ่งได้จัดงาน Such Seed Marketing ไปนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดกันดีกว่านะครับผมว่าเป็นยังไงบ้าง Influencer นะครับก็คือคนคนหนึ่งเนี่ยที่มีคนติดตามเรานั่นเองครับ ถ้าเปรียบกับ YouTube ก็คือว่าช่องของเรามีคนติดตามคล้ายๆกันเลยนะครับผมอันนี้นั่นแหละก็คือ Influencer ครับผมถ้าเป็นสมัยก่อนนะครับ Influencer หรือช่องเนี่ยที่มีโอกาสจะได้รายได้จากสปอนเซอร์นะครับผมต้องเป็นช่องที่มีคนติดตามเนี่ยหลักแสนหลักล้านคน ซึ่งหลักล้านคนเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะเป็นแนวเซเลบดารานะครับหรือถ้าเป็นหลักแสนเนี่ยก็มีเรียกได้ว่าโอกาสที่จะได้สปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาเยอะเลยครับแต่ในยุคนี้ครับเป็นยุคของไมโครและก็มินิอินฟลูเอนเซอร์ครับคือไม่จำเป็นจะต้องมีคนติดตามหลักแสนแล้วแค่หลักหมื่นและยิ่งกว่านั้นหลักพันคนนะครับจากคลิปก่อนนั้นที่ผมเคยบอกแล้วนะครับมีพี่ท่านหนึ่งคนติดตามแค่ สามพัน คนก็มีสปอนเซอร์ติดต่อเข้ามาให้รีวิวอาหารแล้วนะครับผมนี่นะครับผมก็คือความหมายของอินฟลูเอนเซอร์คือคนที่มีคนติดตามนั่นเองถ้าเปรียบกับเป็น YouTube ก็คือช่องที่มีคนติดตามครับผมนะซึ่งทาง Such Seed Marketing นะครับผมนะทางวิทยาการจัดการเนี่ยครับเขาได้ให้หลักการที่เรียกว่า Seed Strategy ครับซึ่งผมนะครับได้นั่งอ่านแล้วก็ได้วิเคราะห์ดูแล้วคิดว่าเจ้า Seed Strategy นี่แหละครับผมเรียกยากนิดนึงนะครับมันสามารถที่จะเอามาประยุกต์ใช้กับช่อง YouTube ของเราได้ครับทำให้ช่อง YouTube ของเราเนี่ยมีโอกาสที่จะได้คนติดตามและยอดวิวเพิ่มมากขึ้นครับผมมีอะไรบ้างครับไปดูเลยนะครับผม Seed Strategy อันแรกครับก็คือ S นะครับผม S แรกก็จะเป็นคำว่า sincere ก็คือความจริงใจนั่นเองครับผมความจริงใจนี้ครับหมายความว่าเวลาที่เราทำคลิปลงไปใน YouTube ครับนะสมมติว่าเราซื้ออะไรมากินหรือว่าเรารีวิวของอะไรสักอย่างนะเรานะครับก็จะต้องบอกความจริงออกไปว่าไอ้เจ้าของชิ้นนี้ไอ้เจ้าของชิ้นนี้แหละนะครับมันมีข้อดีข้อเสียอะไรบ้างครับผมไม่ใช่ว่าเรานะครับรับเงินจากเจ้าของสินค้ามาแล้วปุ๊บนะครับแล้วเราก็พูดอย่างเดียวเลยบอกว่าสินค้าตัวนี้มีแต่ดีด้านนู้นดีด้านนี้ดีด้านนั้นแต่พอไปคนไปใช้จริงๆแล้วเนี่ยครับมันมีด้านไม่ดีหลายด้านเลยนะครับซึ่งเราไม่บอกไปเพราะว่าเรากลัวว่าเขาจะไม่จ้างเรา อันเนี้ยเขาเรียกว่ามันไม่จริงใจครับทำให้ช่องของเราครับผมโอกาสที่เติบโตแล้วเนี่ยมันก็จะยากครับผมนะเพราะว่าคนก็จะไม่เชื่อถือนั่นเองครับนะเรียกได้ว่าเราเนี่ยครับเจออะไรเห็นอะไรเราก็พูดไปตามความจริงครับนะถ้าพูดเป็นแบบภาษาบ้านๆชาวบ้านคือพูดไปตามความจริงเลยนะครับดีก็บอกว่าดีไม่ดีก็บอกว่าดีใช่ก็บอกว่าใช่ไม่ใช่ก็บอกว่าไม่ใช่ครับผมอันนี้แหละเป็นหลักแรกตัว S ตัวแรกครับผมก็คือความจริงใจครับผมซึ่งผมครับก็มีตัวอย่างช่องให้ดูช่องหนึ่งครับช่องนี้ครับ ผมสู้ฮกมากเลยครับผมนะช่องที่เรียกว่าเขาเนี่ยครับทำขายอุปกรณ์เกี่ยวกับการเกษตรครับผมนะเขาเอาปั๊มน้ำเอ่ยเอาอุปกรณ์ตัวโน้นตัวนี้เอ่ยมาทำการรีวิวครับแล้วเขาก็บอกทั้งหมดเลยนะครับนะว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ยมันมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรดีอย่างไรอุปกรณ์ตัวนี้เป็นอย่างไรบ้างครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูรายละเอียดช่องนี้กันก่อนเลยครับ
สวิตช์อ่าลูกค้าลองวนตั้งกล้องลองวนมาดู ตรงนี้ก็จะเป็นตัวดึงสตาร์ทนะครับ เป็นตัวดึงสตาร์ทนะครับ ก็สตาร์ทไม่ยากลูกค้า <coughs> ผมจะมาไล่รายละเอียดเครื่องให้ฟังนะครับ ตัวนี้เขาเรียกโช้คนะครับ ลูกค้าเวลาก่อนเราจะใช้ทุกครั้งเราต้องโช้คนะครับ โช้คนะครับ
นี่นะครับก็คือช่องหนึ่งหกแปดเทวกุลนั่นเองครับผมนะช่องนี้ครับเป็นการรีวิวสินค้านะครับแต่มีคนติดตามเกือบ สามหมื่น คนแล้วนะครับผมนะซึ่งผมเข้าไปดูแต่ละคลิปแล้วเนี่ยโอ้โหยอดเนี่ยยอดชมครับของคลิปเนี่ยในการรีวิวเนี่ยสูงมากๆเลยครับผมนะเพราะว่าเขาเนี่ยพี่เขาอะครับผมมีความจริงใจในการที่จะบอกว่าเจ้าอุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับผมมันใช้ตรงไหนดีตรงไหนมีข้อดีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันอย่างไรนะครับแล้วก็คนมาดูเนี่ยไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเองเขาบอกให้หมดเลยครับผมนะอย่างคลิปนี้ครับโอ้เรียกได้ว่าคนดู สามหมื่น กว่าครั้งครับผมในปั๊มน้ำครับเห็นไหมครับคนติดตาม สองหมื่นหกพัน คนในช่องหนึ่งหกแปดเทวกุลนั่นเองครับผมนี่นะครับผม S แรกก็คือความจริงใจนะครับที่เราจะต้องมีให้กับคนดูในช่องของเราครับผมต่อมาครับมาดูตัวที่สองกันเลยครับก็คือตัว E นั่นเอง E แรกนะครับผมนะใน E seed ก็คือว่า expertise ครับผมหมายความว่าความถนัดเฉพาะด้านครับผมอันนี้ครับถ้าแปลงเป็นมุมของคนทำช่อง YouTube นะครับก็คือให้เราครับเริ่มต้นทำช่อง YouTube เนี่ยจากสิ่งที่เราถนัดเลยนะอันนี้ครับผมเน้นย้ำไปหลายคลิปมากๆเลยนะว่าให้เรานะครับพยายามนึกหรือมองหาว่าเราเนี่ยครับมีความถนัดอะไรนะเราก็ทำไอ้เจ้าตัวเรื่องนั้นลง YouTube ไปเลยนะครับเราจะไปมองเพื่อนข้างบ้านนะบอกว่าโอ้โหเพื่อนมาเล่าให้ฟังว่า เนี่ยเรานะครับทำรีวิวของเล่นแล้วเนี่ยโหยอดโตเอาโตเอาแป๊บเดียวผ่านกฎแล้วนะแต่ว่าถ้าเราไม่ชอบรีวิวของเล่นนะครับเราไม่ถนัดเลยจะให้เราไปทำเหรอเราทำได้แต่ไม่นานเราก็เลิกครับผมนะให้เราเริ่มจากสิ่งที่เราถนัดดีกว่าถึงแม้ว่าสิ่งที่เราถนัดเนี่ยมันจะเรียกได้ว่ามีกลุ่มคนดูที่มันแคบมันน้อยแต่เชื่อผมเถอะมันมีโอกาสประสบความสำเร็จได้มากกว่าครับผมเพราะว่าเราถนัดมันนะครับ ตรงนี้โอเคนะครับเริ่มต้นจากสิ่งที่เราถนัดก่อนนะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับที่สำคัญไม่แพ้กันก็คือว่า หลายคนจะมาปรึกษาผมบอกว่าอาจารย์ ผมเนี่ยครับถนัดเนี่ยโอ้ในการที่จะปลูกไส้เอ้ยเลี้ยงไส้เดือนไม่ใช่ปลูกไส้เดือนนะครับ แล้วผมเนี่ยครับอาจารย์ไม่ได้เก่งที่สุดหรอกในการเลี้ยงไส้เดือนเลยเนี่ยผมเนี่ยจะทำคลิปสอนการเลี้ยงไส้เดือนได้หรือไม่ นะครับคำตอบของผมก็คือทำได้ครับ คนดูวิดีโอใน YouTube ครับเขาไม่มาสนใจหรอกว่าเราจะต้องมีปริญญาโทปริญญาตรีปริญญาเอกหรือเปล่าหรือว่าเราจะต้องมีใบ ใบ certification ใบประกาศนียบัตรจากสถาบันนู้นสถาบันนี้หรือเปล่าเขาไม่สนใจตรงนั้น นะเขาสนใจอย่างเดียวว่าสิ่งที่เราพูดออกไปนำเสนอออกไปแล้วเนี่ย มันมีประโยชน์กับเขาหรือเปล่าเขาฟังแล้วรู้เรื่องหรือเปล่าครับผมแค่นั้นเองโอเคไหมครับนะตรงนี้อย่าไปสนใจนะว่าเราเนี่ยจะต้องเก่งไม่เก่งอย่างไรมีคนเก่งกว่าเราก็เรื่องของเขาปล่อยเขาไปเขาเก่งกว่าเราก็ไม่เป็นไรเราก็เก่งในมุมของเราครับผม นะตรงนี้สองเรื่องนี้คือผมขอฝากไว้ครับนะเลือกทำช่อง YouTube จากสิ่งที่เราถนัดแล้วเราก็ไม่จำเป็นจะต้องเก่งที่สุดนะครับรู้มุมไหนเราก็ถ่ายทอดมุมนั้นออกไป นะถ้ามีโอกาสหรือเป็นไปได้ก็เราก็ควรจะพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมเราจะได้มีไอเดียในการทำคลิปอย่างต่อเนื่องมากขึ้นครับผมนะผมมีตัวอย่างจากพี่คนหนึ่งครับนะพี่คนนี้ครับเขามีความสามารถในเรื่องของการแต่งตัวครับผมเขาเป็น costume and designer ครับผมเรียกได้ว่าหยิบผ้าชิ้นนี้มาปุ๊บชิ้นนี้มาปุ๊บรวมกันแต่งตัวปุ๊บสวยเลยครับผม นี่นะครับพี่เขาก็เลยทำช่อง YouTube ออกมาครับผมเริ่มต้นจากสิ่งที่ตัวเองถนัดนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูพี่นิวกันดีกว่านะครับผมเป็นอย่างไรเอ่ย
อีกหนึ่ง item ครับลุคเดนิมแล้วก็มีป้ายต่างๆติด อันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งลุคที่ต้นแบบของเราเนี่ยชอบใส่
นี่นะครับก็คือช่องของพี่นิวนั่นเองครับผมนะพี่นิวเนี่ยเป็น costume designer ครับมีความสามารถในเรื่องของการ mix and match นะครับในการเลือกซื้อเสื้อผ้ารู้ว่าตรงไหนเนี่ยซื้อเสื้อผ้าได้ราคาถูก ตรงไหนเป็นแหล่งเสื้อผ้าแบบนี้แบบโน้นแบบนั้นนะครับเรียกได้ว่าใครซื้อตามพี่เขาเนี่ยได้ของดีราคาถูก แล้วก็แต่งมาสวยเลยครับผมนี่แหละครับให้เราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราเนี่ยครับถนัดนะครับผมแล้วก็ลุยทำได้เลยครับ นี่นะครับผมช่อง Everything by New ครับผมถ้าพี่น้องท่านไหนสนใจเสื้อผ้าก็เข้าไปดูได้ครับผมนะ Everything by New นะครับไปปรึกษาพี่ก็ได้ครับในเรื่องของการแต่งตัวครับผมนะต่อมาครับเป็น E ตัวที่สองครับใน Seed นั่นเองครับก็คือ E engagement ครับผมนะ engagement ก็คือว่าเราควรจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนดูในช่อง YouTube ของเราด้วยครับ หลายคนนะครับอาจจะจินตนาการไปใหญ่โตเลยนะว่าโหจารย์ปฏิสัมพันธ์เนี่ยคือหมายความว่าเราต้องจัดปาร์ตี้เลี้ยงคนดูในช่องของเราเลยหรือเปล่า อันนั้นก็เวอร์เกินไปครับนะวิธีการสร้างปฏิสัมพันธ์ในช่องของเรากับคนดูเนี่ยแบบง่ายที่สุดไม่เสียเงินเลย นะครับรู้ไหมครับว่าทำอย่างไรก็คือการตอบคอมเมนต์นั่นเองครับผมนะให้เราครับไปตอบคอมเมนต์ด้วยนะเพราะว่าหลายคนที่ดูคลิปของเราแล้วเนี่ยเขามีคำถามเขาอยากจะรู้อย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วหลายๆคอมเมนต์นะครับมาขอบคุณเราด้วยนะครับเรียกได้ว่าเราเนี่ยพอไปอ่านคอมเมนต์ปุ๊บเนี่ยเกิดความอิ่มเอมใจขึ้นมาทันทีเลยครับผมซึ่งหลายคนอาจจะบอกว่าจารย์ สมมุติผมมีร้อยคลิปเนี่ยผมจะต้องไปนั่งดูคอมเมนต์คือผมจะต้องเข้าไปคลิก ดูคลิปตัวเองเนี่ยร้อยคลิปเลยใช่ไหมเนี่ยนะครับคลิกเข้าไปดูร้อยคลิปเลยปึ้งดูว่ามีอันไหนมีคอมเมนต์บ้างมีอันไหนมีคอมเมนต์บ้างอย่างนี้ใช่ไหมคำตอบก็คือบ้าไปเลยครับถ้าทำอย่างนั้นนะไม่จำเป็นนะเพราะว่าเราสามารถที่จะใช้แอป YouTube Studio ครับ เข้าไปทีเดียวปุ๊บมันจะรวบรวมคอมเมนต์ทั้งหมดในช่องของเราหน้าที่ของเราก็คือไปไล่ตอบเลยครับผมอ้าวเดี๋ยวไปดูวิธีการใช้แอป YouTube Studio กันเลยนี่นะครับแอป YouTube Studio ครับผมเผื่อว่าพี่น้องท่านไหนเนี่ยยังไม่ได้ติดตั้งก็ติดตั้งได้เลยครับนะแอปนี้เอาไว้ตอบคอมเมนต์ก็ได้เอาไว้ดู สถิติต่างๆในช่องของเราได้หมดเลยนะครับผมนะตัวนี้ครับติดตั้งเลยนะครับเสร็จแล้วเปิดไปดูกันดีกว่านี่นะครับมาที่หน้าแอป YouTube Studio แล้วนะครับเราก็เลื่อนลงไปเลยครับผมนะด้านบนเป็นสถิตินะครับผมนะนี่แล้วด้านล่างครับก็เป็นคลิปวิดีโอของเราครับ นะครับเราก็ไล่ลงมาด้านล่างครับหลังจากคลิปวิดีโอแล้วนะครับตรงนี้ก็จะมีนี่ความคิดเห็นนั่นเองนะครับเห็นไหมครับความคิดเห็น นะฮะอันนี้นะครับเราก็ จัดการได้เลยความคิดเห็นนะครับผมนะซึ่งเลื่อนลงไปดูด้านล่างเลยครับ นี่ครับนะกดคำว่าดูเพิ่มเติมนั่นเองคราวนี้แหละก็จะมีเจ้าตัว คอมเมนต์นะครับโชว์ขึ้นมาทั้งหมดเลยนี่นะครับคอมเมนต์ทั้งหมดก็โชว์ขึ้นมาแล้วนะถ้าเราจะตอบคอมเมนต์นะครับวิธีการก็ง่ายนิดเดียวเลยนะก็คือให้เรา กดเข้าไปในคอมเมนต์เลยครับปึ้ง อ่าเห็นไหมครับแล้วเราก็พิมพ์ตอบลงไปได้เลยครับนี่เห็นไหมครับเพิ่มการตอบกลับครับ ปึ๊บแล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลยครับอ่าเห็นไหมครับผมแล้วกดส่งเลยเนี่ยครับเราก็ไปนั่งไล่พิมพ์ได้เลยเห็นไหมครับนี่ผมตอบไปเรียบร้อยเลยนะครับผม นะแล้วก็ คอมเมนต์ไหนที่มีคำถามอะไรเราก็ช่วยเขาไปด้วยนะครับผมอันนี้แหละจะเป็นการที่เราเนี่ยครับสร้าง engagement หรือปฏิสัมพันธ์กับคนดูคลิปในช่องของเราครับ ซึ่งแน่นอนครับนะถ้าเราช่วยเหลือคนหนึ่งคนใดคนหนึ่งปุ๊บเนี่ยเขาก็จะเกิดความประทับใจเราแน่นอนแบรนด์ของเราก็จะติดตราตรึงใจเขาไป นะแล้วเราก็จะมีโอกาสได้คนติดตามเพิ่มมากขึ้นชัวร์ๆครับผมเดี๋ยวผมจะมีตัวอย่างช่องหนึ่งให้ดูนะครับช่องนี้นะครับผมโอ้เรียกได้ว่าพี่คนนี้ครับมีความสามารถทางด้านการชงกาแฟครับผม นะมีคนสอบถามพี่เขามากมายเลยนะว่าเอ๊ะจะชงยังไงใช้ส่วนผสมอะไร อะไรแตกต่างอย่างไรพี่เขาขยันมากเลยครับไปดูตัวอย่างของพี่เขาดีกว่าครับนี่นะครับผมมาที่ช่องของ Oriental Coffee ครับก็คือของช่องของพี่เน่นั่นเองครับในคลิปนี้นะครับนี่เปรียบเทียบนมสดแต่ละยี่ห้อ นะครับตีฟองนมเย็นเหมือนกันไหมนะครับ แล้วก็พี่เขาทำการเปรียบเทียบนะครับว่ามียี่ห้อนั้นยี่ห้อนี้เต็มไปหมดเลยนะครับซึ่งไปดูคอมเมนต์สิครับผมนี่ดูคอมเมนต์นะครับ คอมเมนต์เรียกได้ว่าเยอะมากๆเลยครับ นี่เห็นไหมครับมีคนสอบถามอะไรนะครับพี่เขาเขาก็เนี่ยเข้ามาตอบตลอดเลยครับเห็นไหมครับนี่แหละเป็นการสร้าง engagement ครับ ดูครับอันนี้ครับปุ๊บเห็นไหมครับก็เข้ามาตอบอีกแล้วนี่เห็นไหมครับ ดูอันนี้ครับ ปุ๊บ ก็เข้ามาตอบอีกแล้วเห็นไหมครับผม นี่แหละนี่เห็นไหมครับเข้ามาตอบแทบจะทุกคอมเมนต์เลยครับ จากช่องกาแฟปกติธรรมดาครับเนี่ยทำให้มีคนติดตามได้ถึงเกือบ สามหมื่น คนแล้วก็คลิปนี้มีคนดู สามแสน กว่าคนได้ก็มาจากการสร้างปฏิสัมพันธ์กับคนดูนั่นเองครับผมนะต่อมาครับเดี๋ยวไปดู D-Dog ตัวสุดท้ายดีกว่านะครับก็คืออะไรเอ่ยไปดูกันครับ D-Dog ตัวสุดท้ายครับก็คือ different นั่นเองก็คือความแตกต่างนั่นเองครับผม นะความแตกต่างครับผมขอแบ่งออกเป็นสองแบบครับ แบบแรกก็คือถ้าเรามีความสามารถอะไรพิเศษที่ไม่เหมือนคนอื่นนะครับอันนี้ครับเป็นเรื่องที่เราเนี่ยควรจะทำลง YouTube เลยเพราะว่าคู่แข่งของเราเนี่ยมันจะน้อยใช่ไหมครับเพราะว่าความสามารถของเราเนี่ยคนอื่นเขาไม่มีนะครับหรือแตกต่างแบบที่สองก็คือว่า เราทำเนื้อหาเนี่ยที่เหมือนกับคนอื่นทำอย่างเช่นเราทำเนื้อหาเกี่ยวกับรีวิวสถานที่ท่องเที่ยว ซึ่งคนอื่นเนี่ยทำเยอะแยะบานเบอร์ไปหมดแล้ว แต่ว่าเรามีวิธีการเลือกเนื้อหา มีวิธีการนำเสนอที่มันแตกต่างกันก็ได้ครับผมนี่นะครับความแตกต่างมีสองแบบครับ แตกต่างจากตัวเราเองที่มีความสามารถที่ไม่เหมือนใคร หรือว่าแตกต่างจากการนำเสนอของเรา นะครับผมไปดูตัวอย่างแบบแรกกันดีกว่านะครับผม
สวัสดีค่ะ วันนี้ครูแหม่มมาตอบคำถามผู้ปกครองนะคะ มี inbox เข้ามาเยอะเลย มาเพิ่มรายละเอียดให้นะคะ คำถามส่วนมากจะคล้ายๆกันคือ ลูกพูดยังไม่ได้ อายุสองขวบสองระหว่างสองถึงสามขวบยังพูดไม่ได้ แล้วก็ภาษาที่พูดส่วนมากจะเป็นภาษาต่างดาว คือพูดไม่มีความหมายพูดของเขาไปเรื่อยๆค่ะอ้อแออ้อแออะไรของเขานะคะแล้วก็ ซนพลังเยอะ
นี่นะครับช่องของพี่แหม่มนั่นเองครับผมคลิปนี้ครับผมลูกไม่พูดลูกพูดช้าทำอย่างไรดีนะครับมียอดวิวแล้วเนี่ยหกหมื่นกว่าวิวครับและช่องของพี่แหม่มครับมีคนติดตามประมาณถึง แปดพัน กว่าคนครับผมช่องครูแหม่มคิสนะครับผม นี่นะครับถ้าใครมีความรู้ความสามารถที่มัน แตกต่างหรือโดดเด่นจากคนอื่นเนี่ยนะครับผมให้เราทำเรื่องนั้นได้เลยนะถึงแม้ว่ากลุ่มคนดูอาจจะไม่มากเท่าไหร่แต่ว่าคู่แข่งเราแทบไม่มีครับอันนี้คือข้อดีครับผมโอเคไหมครับผมต่อมาครับมีอีกช่องหนึ่งครับผมนะซึ่งทำเกี่ยวกับแนวรีวิวสถานที่ท่องเที่ยวครับ โดยทั่วไปครับผมช่องที่เขารีวิวสถานที่ท่องเที่ยวเนี่ยเขาก็จะไปรีวิวที่ที่มีคนไปกันเยอะๆใช่ไหมครับนะเพราะว่าที่คนไปเยอะๆแล้วเนี่ยนะครับกลุ่มคนดูมันเยอะ แต่ว่าช่องนี้เลือกอีกแบบหนึ่งก็คือว่าไปในที่ที่คนไม่ค่อยรู้จักครับผมนะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างกันดีกว่าครับ
เมนูแรกนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเป็น signature ที่ร้านก่อนนะครับ ว่ามาที่ วี พี นี้ต้องสั่งครับ แล้วก็จะเป็นแกงเขียวหวานไข่มดแดงครับ
นี่นะครับก็เป็นช่องท่องเที่ยวไทยใจหลักร้อยครับผมนะซึ่งใช้หลักการที่ผมพูดไปเมื่อกี้นี้นะครับก็คือว่าแทนที่เรานะครับจะไปรีวิวร้านอาหารชื่อดังนะครับที่เคยออกโทรทัศน์ไปแล้วหรือที่ไหนไปแล้วเนี่ยเขาก็ไปรีวิวรีวิวนะครับร้านทั่วๆไปตามท้องถนนหรือตามที่นู่นที่นี่ นะครับเป็นการนำเสนออีกรูปแบบหนึ่งที่แตกต่างจากคนอื่นครับผมนะแบบนี้ครับที่ผมบอกครับนะกลุ่มคนดูอาจจะไม่กว้างแต่ว่าคู่แข่งมันน้อยนะครับผมนำเสนอในมุมที่แตกต่างกันออกไปครับผม นี่นะครับผมก็คือ E ตัวสุดท้ายครับเอ้ยไม่ได้ E สิ D ตัวสุดท้ายนะครับ different คือความแตกต่างนั่นเองครับนี่นะครับผมขอสรุปหลักของ Seed Strategy ครับที่มีทั้งหมดสี่ข้อครับข้อแรกคือจริงใจนะครับผม คิดอย่างไรใช้ไปแล้วมันเป็นอย่างไรนะครับผมบอกไปเลยนะว่ามันดีไม่ดีอย่างไรมันมีประโยชน์หรือไม่มีประโยชน์พูดตรงๆไปเลยคนชอบความจริงใจครับผมต่อมาข้อที่สองครับผมเรามีความถนัดทางด้านไหนเราก็ทำคลิปทางด้านนั้นลงไปเลยนะครับเลือกที่ความถนัดเป็นหลักแล้วก็ไม่จำเป็นที่เราจะต้องเก่งที่สุดด้วยนะครับเลือกสิ่งที่ถนัดแล้วทำลงไปครับข้อที่สามก็คือว่าเราจะต้องมีปฏิสัมพันธ์กับคนดูด้วยครับผมนะเหมือนกับว่าเราเนี่ยจะเป็นเพื่อนกันมากกว่าการแค่เป็นคนดูในช่องครับผมทำให้เขาเนี่ยรู้สึกว่าเราเป็นเพื่อนกับเขาครับและสุดท้ายครับก็คือสร้างความแตกต่างครับผมโดยเลือกความแตกต่างจาก สิ่งที่เราเนี่ยมีความสามารถหรือว่าเลือกนำเสนอเนื้อหาในมุมที่แตกต่างกันก็ได้ครับผม นี่นะครับผมนะทำยังไงให้ช่อง YouTube ของเราครับมีคนติดตามเยอะๆครับผมอันนี้นะครับผมต้องขอขอบคุณวิทยาลัยการจัดการมหาวิทยาลัยมหิดลด้วยนะครับที่ได้จัดงาน Such Seed Marketing ขึ้นมาครับนะซึ่งผมก็ขออนุญาตครับนำเนื้อหาครับผมมาวิเคราะห์แล้วก็เอามาแนะนำให้พี่ๆน้องเอ้ยให้พี่น้องนะครับชาวยูทูบเบอร์เอาไปปรับใช้กันครับผมเพราะคำว่า Influencer กับช่อง YouTube นะครับมันใกล้เคียงกันนะครับ ถ้า Influencer ก็คือว่ามีคนติดตามเยอะๆช่อง YouTube ก็คือต้องการมีคนติดตามเยอะๆเช่นเดียวกันครับพี่น้องท่านไหนครับดูคลิปนี้แล้วเนี่ยมีข้อสงสัยอะไรครับสอบถามไว้ที่คอมเมนต์ด้านล่างนะครับผมจะเข้ามาตอบคำถามให้กับทุกๆท่านนะครับผม แล้วก็อย่าลืมเป็นกำลังใจให้คอยเด้อในการกดติดตามช่องแล้วก็กดกระดิ่งติ๊งติ๊งมีคลิปใหม่จะได้แจ้งเตือนอย่างทันทีครับไว้เจอกันในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณมากครับผมเสกสรรปั้น YouTube อยากเป็นยูทูบเบอร์ต้องลงมือเฮ็ด ทำยังไงให้มีคนติดตามใน YouTube เยอะๆ ถามมาสอน action ทำยังไงให้มีคนติดตามใน YouTube เยอะๆ ผมขอเอาข้อมูลนะครับจาก ผมเอาผมเอาข้อมูล ผมผมเอาข้อมูลทางการตลาดผมเอาข้อมูลวิจัย